สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอจะลองใช้ไพ่สำรับของวิทาโร่นี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าโอ้ยเป็นพลังงานของไพ่แม่มดนะคะ ในวันนี้นะคะ แล้วมาดูซิว่าพลังงาน random นี้เขาจะดึงดูดใครเข้ามาฟังนะ ว่าจะตรงกันแค่ไหน หรือเป็น random ต่อจากคลิปที่แล้วก็ได้ หรือไม่ใช่ก็ได้ เอาล่วงมาแล้ว Page of Cup มีพลังงานของการอยากกลับมาขอโอกาสอะค่ะ เป็นพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ พลังงานคนที่ดิวกับคุณอยู่เป็นพลังงานของเด็กกว่านะ แล้วก็เขาอยู่ใกล้ทะเลนะ หรือมีบ้านอยู่ทะเล หรือคุณและเขาอาจจะมีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับท้องผืนเอ่อผืนน้ำท้องทะเลก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ทางไกลจากคุณก็ได้นะ เขาคนนี้เขารู้สึกคิดถึงคุณจังเลย <laughs> พลังงานไพ่คือแบบว่า กลับมาได้ไหมคิดถึงอยากให้อะไรบางอย่างอยากถ้าเธอกลับมาคราวนี้ฉันจะให้ความรู้สึกที่ดีแก่เธอนะ พลังงานมันขึ้นแบบนี้นะแม่หมอแม่หมอก็อ่านไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ยังไงต่อ ยังไงต่อ Page of Cup เขาต้องการอะไร พลังงานของคนธาตุน้ำมิถุนเอ่อมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ ทั้งคุณและเขาเนาะสลับกัน คุณจัดเขาเหรอ Justice ก็น่าจะใช่แหละ เพราะว่าถ้ามันเป็น random ต่อๆมาจาก random ที่แม่หมออ่าน คุณตัดจบเขาไปอย่างที่เขาไม่คิดเลยว่า คุณจะใจแข็งกับเขาได้ขนาดนี้ คุณจะเยือกเย็นกับเขาได้ขนาดนี้ คือคุณเคยใจดีกับเขาเนาะ ใจดีกับเขามาก่อนแล้ว แล้ววันหนึ่งในวันเนี้ย คุณรู้สึกว่าฉันไปต่อคนอย่างเธอไม่ได้อะเพราะฉันต้องรักตัวฉันเองแล้วฉันต้องขอความยุติธรรม ให้กับตัวฉันเอง เพราะสิ่งที่ฉันทำแล้ว ฉันไม่ได้อะไรกลับคืนมาแล้ว เธอต้องยอมองย้อนกลับไปดูตัวเธอเองเนาะว่าตอนนั้นเธอทำอะไรไว้กับฉันบ้าง พลังงานแม่หมอรู้สึกแบบนั้น ฝั่งของเขาและฝั่งของคุณ เขาอยากขอโทษ อืมเขาอยากเขาเขาเขาอยากขอโทษ แล้วก็อยากมอบสิ่งดีๆอะไรให้คุณไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆเปิดไปนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็น random ยังไง เขารู้สึกหนึ่งถ้วยเอ Page of Cup เนี่ยเป็นพลังงานแห่งความรักได้นะเพื่อนๆ เขารู้สึกเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือเหงา เหงานะ คนของคุณคนนี้เป็นคนที่เกี่ยวกับคนที่แบบ เคยเคยมีแบบทำอาหารด้วยกันไหม หรือว่าซื้อของกิน หรือว่าเคยไปดินเนอร์กัน แล้วก็เคยส่งอะไรให้กันในช่วงเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นพลังงานเก้าถ้วย หรือคนทั้งคุณและเขาชอบทำอาหารสลับกันได้นะ พลังงาน แล้วเขาเหงาอ่ะ ตอนนี้มันเหมือนคนที่รอคอย รอคอย คุณเห็นถ้วยไหมเรียงรายกันหมดเลย เหมือนตัวเลือกทั้งหลาย แต่คุณเห็นถ้วยที่มายืนมามาวางไว้ตรงกลางไหมนั่นแหละ คือถ้วยที่เขาเลือกแล้วแม่หมอตีว่า และหนึ่งถ้วยเนี่ยมันสัมพันธ์นะ ถ้วยที่อยู่ตรงกลางนี้กับถ้วยที่เด็กถือมาเนี่ย เป็นว่าเขาเลือกแล้วว่าจริง ๆ แล้ว เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่ดูพาวดูแบบมีตัวเลือกมากมาย หรือจะ present ว่าตัวเองมีตัวเลือกอะแต่จริงๆแล้วใจของเขาเลือกคุณมายาวนานละ ทำไมรู้สึกถึงเพลงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวนะแม่หมอขอร้องอาจจะอาจจะร้องผิดเนื้ออะไรนะไม่ขี้เกียจเปิดเน็ตดู เขาบอกว่า <laughs> ทำไมรู้สึกถึงการพลังงานที่ตัดจบ ฉันเคย อันนี้เขาร้อง เขาร้องให้คุณฟัง ฉันเคยหลอกตัวฉันเอง ว่าไม่เสียใจ ถึงเธอจากลาฉันไปไกล ก็ไม่คิดถึงเธอเลย และแล้วเมื่อวันที่ผ่านมา และแล้วน้ำตาก็เริ่มไหลลิน แล้วเสียงหัวใจก็บอกมาให้ได้ยิน ว่าฉันไม่ลืมเธอได้เลย อยากให้เธออยู่ตรงนี้ เหมือนที่เธอ อะไรนะ ลืมละ เหมือน ไปลองฟังแล้วกันเพลงของคุณโบนะคะ เหมือน อะไรนะ อยากให้เธออยู่ตรงนี้ เหมือนที่เป็นดังวันนั้นน่ะ ใช่ป่ะ แม้ว่าสองเราต้องห่างหายกัน ไกลแสนไกล อยากบอกเธอว่ายังรักเธอ ใช่ไหม แม่หมอร้องถูกเปล่า ผิดก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆ เพราะเพลง เพลงมันเด้งมาในหัวแล้วมันก็เก่ามากแล้วด้วย แต่แม่หมอชอบแล้วเสียงแม่หมอไม่ถึง <laughs> เสียงแหบอยู่เลยนะคะทุกคน ถึงจะหายจากโควิดแล้วแต่ว่ายังแสบคออยู่นะคะ โอเคมาค่ะ ขอโทษถ้าร้องไม่เพราะนะคะ <laughs> มาค่ะ แล้วคุณล่ะ คุณตอนนี้ เฮ้ย หนึ่งถ้วย เออ ลืมเอากระดิ่งมาแยะ เอทออฟคัพ คนเก่าได้ คนรักเก่า โอ้โห ถ้วยมาบาน เขาถือถ้วยมา เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณแล้วว่า แล้วเหมือนว่า เฮ้ย บรรดาถ้วยทั้งหลายที่เคยเป็นอยากจะเลือกนะ อยากจะมีตัวเลือกเข้ามาเนี่ย ถ้วยที่ดีที่สุด ถ้วยที่แบบ คิดถึงที่สุดอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ที่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่จัดติกอ่ะ จัดตัดจบเข้าไปแล้ว มันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วเขาแบบอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์น่ะ แล้วกล้าพอไหม จะกลับมากล้าพอป่ะ นะ โห <laughs> พลังงานเขาเป็นสิบดาบเพื่อนๆจ๋า เห็นไหม อยากให้เธออยู่ตรงนี้ เหมือนที่เป็นอย่างวันนั้น แม้ว่าสองเราต้องห่างเหินกัน ไกลแสนไกล อยากบอกเธอว่ายังรักเธอ รักไหมล่ะ หนึ่งถ้วย เขาปฏิเสธ เขาบอกว่าฉันเคยหลอกตัวฉันเองว่าไม่เสียใจ ถึงเธอจากลาฉันไปไกล ก็ไม่คิดถึงเธอเลย ไปฟังนะคะทุกคน แล้วเป็นไงตอนนี้เจ็บ เป็นคนที่ทำร้ายความสัมพันธ์ด้วยตัวของตัวเองเขาอะเดินไปเอง บล็อกคุณเอง ตัดจบเอง แล้วพอวันที่คุณคุณน่าจะเคยพยายามง้องอนเนาะ แล้วมาถึงเวลานั้นอะ แล้วง้อเขาเขาก็พยายามว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเขาตัดสินใจแล้วเขาจะเดินจากความสัมพันธ์นี้เขาจะไม่เอาเขาจะไม่ไปต่อกับพวกคุณนั้นแล้วแต่สุดท้ายคนที่เป็นฝ่าย เดินออกเองตัดสินใจจบเองทิ้งคุณไปเองทอดทิ้งไปเองเจ็บเองนะสิบดาบ เจ็บตอนเนี้ยเจ็บเลยถ้าเกิดใครเคยดู เคยดูคลิปเก่าๆอะค่ะมันเป็นพลังงานต่อกันได้นะพวกคุณนะเขารู้สึกว่าเฮ้ยวันที่วันนี้คุณตัดแล้วอะคือเหมือนกับว่าเขาเป็นฝ่ายทำละเอ่อออกออกไปจากความสัมพันธ์เองแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณไม่ตามคุณรู้สึกว่า มันหลายครั้งเกินไปอะทำให้คุณเสียใจและมีคำพูดบางอย่างที่ที่คุณนึกแล้วคุณให้อภัยไม่ได้เนาะแล้วมันก็เลยแบบคุณตัดออกไปพอคุณตัดจริงแล้วมันนานจนกระทั่งรู้สึกว่าคุณน่าจะตัดแล้วเขารู้สึกอย่างนั้นนะนะอืมก็หนึ่งถ้วยขึ้นก็ขึ้นในฝั่งคุณความรักเก่าๆคนรักที่ที่คุณเคยรักเขามากชอบเขามากทุ่มเทมากอ่ะอยากจะกลับมาละ ตอนเนี้ยคุณคุณเงียบอะค่ะแล้วคุณน่ากลัวมากเลยสี่ดาบเห็นปะคุณบอกว่าเฮ้ย จะกลับมาเหรอ เธอจะกลับมาเหรอถ้าเธอกลับมาแล้วเธอมาฝากบาดบาดแผลเหรอแบบ แผลเก่าไว้ฉันอะเขาเรียกอะไรนะรอยแผลฝากรอยเท้าหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมาให้ฉันอีกอะ แผลที่เคยเจ็บอะ มันเหมือนเพลงหนุ่ยอำพลยังไงไม่รู้ว่านั่นแหละมันมันเป็นพลังงานว่าถ้าเธอจะกลับมาแล้วจะทำร้ายหรือว่าทำแบบเดิมให้ฉันเจ็บอีกอะอย่าเข้ามานะเอออย่าเข้ามาถ้าเข้ามาต้องต้องต้องรู้สึกว่า เฮ้ยมั่นใจแล้วนะว่าในบรรดาถ้วยที่เธอเคยจะไป จีบจีบไปอ้อยไปอะไรก็ตามเนี่ยฉันคือหนึ่งถ้วยอันนั้นแท้จริงอ่ะเธอเลือกฉันจริงๆไม่ใช่ว่าไปแล้วไปไม่รอดแล้วกลับมาแล้วแบบจะมาดึงฉันกลับเพราะฉันเคยดีกับเธออย่างเงี้ยฉันก็ไม่ไม่โอเคนะเว้ยอะไรเงี้ยเออคุณก็เลยบอกว่า คิดดีๆนะถ้าเข้ามาแล้วฉันไม่ให้เธอออกไปแล้วนะ <laughs> ถ้าเข้ามาแล้วฉัน ฉันจะเอาดาบล็อกเธอไว้ <laughs> เธอจะต้องไปไหนไม่รอดแล้วนะเธอคิดดีๆก่อนกลับเข้ามานะถ้ากลับเข้ามาทีนี้แล้วถ้าฉันให้โอกาสนะ เออถ้าฉันให้โอกาสนะไม่สามารถที่จะทำเรื่องเดิมซ้ำๆได้นะจ๊ะแล้วถ้ากลับมาจะทำร้ายกันอีกอย่าหวังนะจ๊ะนะอ่า <laughs> โอเคนะคะแล้วก็ยังไงต่อ ยังไงต่อมาดูซิยังไงต่อ โอ้โหคนคนนี้เจอ The Shadow Side พลังงานที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจนะ ทำให้คุณหวาดกลัวเข็ดขยาดกับสิ่งที่เขาทำคำพูดที่เคยทิ่มแทงหัวใจคุณคำพูดอย่างเช่นถ้าคุณเคยถามว่าเราเป็นอะไรกันแล้วเขาพูดว่า เฮ้ยเราไม่ได้ ไม่ได้ชอบเธออย่างนั้นนะเอ้ยเราไม่ได้คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยแต่แต่การกระทำมัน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 สวนทางกับคำพูดของเขาอะให้คุณรู้เถอะว่า มันเป็นสิ่งที่เขาพูดไม่ปากไม่ตรงกับใจ แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบตอนนั้นเขาอาจจะไม่รู้ใจตัวเองจริงๆก็ได้อะให้พวกคุณคิดอย่างนี้ละกันว่าตอนนั้นเขาอาจจะไม่รู้ใจตัวเองจริงว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณพอวันเวลาที่มันแบบเหมือนที่เขาหลอกตัวเขาเองไงว่าไม่เสียใจสุดท้ายอะเขาทำคุณเจ็บอะพลังงานเขาทำคุณเจ็บคุณหวาดกลัวกับสิ่งที่เขาทำร้ายคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่แบบที่เจ็บปวดแล้วคุณจะตัดสินใจจบเพราะว่ามันให้อภัยไม่ได้กับคำความรู้สึกนั้นนะความรู้สึกที่มันแบบอย่างเช่นว่าฉันไม่ได้รู้สึกกับเธอแต่ว่าอะไรวะแต่ว่าแบบ ก่อนหน้านั้นมันมีพฤติกรรมบางอย่างที่รู้สึกแหละแต่ว่าปากบอกไม่รู้สึกอย่างเงี้ยแต่การกระทำมันย้อนแย้งกับคำพูดทุกคนเข้าใจใช่ป่ะอย่างเช่นแบบ มาหาไปนู่นไปนี่สำหรับบางคนมีความสัมพันธ์สิบแปดบวกไปแล้วแล้วบอกว่าเราเป็นแค่ แค่คนคุยกันนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันมันตลกไงสำหรับความคิดแม่หมอนะเออนะแล้วแบบยังไงรู้ป่ะ เขาคิดว่าสิ่งที่เขากระทำอ่ะเขาไปจากคุณได้ง่ายๆเขาไม่เจ็บหรอกเขาเทคุณน่ะเดี๋ยวเขาต้องเป็นฝ่ายที่ชนะสิเขาจะมาเจ็บอะไรที่ไหนสิบดาบปักเลยค่ะแล้วตัวเองอ่ะวิบากกรรมมันเป็นแรงเป็นเงาสะท้อนกลับมามีบางอย่างทำให้เขาตื่นว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หลังจากตั้งแต่คุณตัดตัดจบแบบคือคุณไม่กลับไปแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่าเขาทำรุนแรงกับคุณน่ะคุณคุณคุณไม่อยากกลับไปแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยคุณไม่ง้ออย่างเงี้ยเขาเจ็บเองนะแม่หมอยืนยันว่าเขาเจ็บเองเพราะเป็นสิบดาบนะคะเพื่อนๆเนี่ยหรือ Shadow Side ยังไม่พ้นวิบากกรรมเลยนะคล้ายๆเทวดาหิ้วปีกไหมว่าไหมเพื่อนๆคล้ายๆเทวดาหิ้วปีกเนาะนะแล้วตัวคุณตอนนี้ล่ะคะโอ้โหชีวิตคุณนะคะกิ้ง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 มีกระดิ่งมาเห็นไหมหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ ชีวิตคุณนะ ตอนเนี้ย ถ้าไม่ได้มองมันจะมีคนกลับมาขอโอกาสอยากขอโทษคุณเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในใจของเขาตอนนี้แล้วอะแล้วหนึ่งถ้วยมันผุดขึ้นมากลางใจอะคุณคิดดูดิว่ามันไม่มีใครทั้งถ้วยทั้งเหรียญขนาดเนี้ยแล้วตัวคุณเองในสายตาเขาตอนเนี้ย เป็นคนที่มีค่าแบบมากบางคนนี่แบบที่สายตาเขามองนะถ้าเขาดูสื่อโซเชียลอะ เขารู้สึกว่าคุณ สำเร็จมากขึ้นร่ำรวยมากขึ้นโชคดีมากขึ้นยังไงไม่รู้แล้วตัวคุณเองอะถ้าถ้ามองในในระยะเวลาเนี้ยคุณกำลังจะมีความโชคดีอะไรหลายๆอย่างเช่นบางคนกำลังเปลี่ยนงานเนาะเปลี่ยนงานได้งานใหม่แล้วก็มีช่องทางการประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างที่แบบที่สร้างรายได้ของคุณได้เป็นแบบบางคนก็จะได้โบนัสหรือคอมมิชชั่นที่แบบหรือบางคนอาจจะมีโชคมีลาภอื่นๆที่ได้จากการเสี่ยงดวงได้โชคดีกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วคนคนนี้ที่เคยทำร้ายคุณน่ะคุณกำลังจะได้รับพรที่ที่ได้แบบความยุติธรรมอ่ะแม่หมอรู้สึกถึงความยุติธรรมนะคะ justice ได้พรยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ ของของทุกๆคนหรือว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะว่าเป็นใครนะของแม่หมอก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะแล้วก็เทพฮินดูอันนี้คือคุณกลัวมากแล้วที่ถ้าเขากลับมาแล้วเขาจะทำเรื่องราวแบบเดิมคุณก็จะมีกำแพงใจของคุณละคราวนี้แม่หมอไม่ไม่ไม่ต้องดูคุณแล้วเนาะเพราะคุณความโชคดีหรือความยุติธรรมจะเกิดขึ้นในฝั่งของคุณตัวเขาเองอะเครียดมากนะสิบดาบฉันเคยหลอกตัวฉันเองว่าไม่เสียใจเป็นไงล่ะจ๊ะที่รัก <laughs> แล้วเขาจะทำยังไงสามถ้วยอยากจะกลับมาอยากจะมีคุณในชีวิตยังไงก็ได้ขอให้มีเธออยู่ในชีวิต สถานะเอาไว้ก่อนก็ได้แต่แต่รู้สึกชอบเธอรู้สึกว่าผูกพันคนคนนี้ชอบคุณแต่ว่าเขาก็ตอนแรกเขาคิดว่าคุณเป็นเหมือนเสมือนเพื่อนคนหนึ่งของเขารู้สึกดีก็เหมือนคนอื่นๆแต่จริงๆไม่ใช่เพราะมันมีหนึ่งถ้วยที่หยิบยื่นมาแล้วก็ถ้วยที่ถูกวางตรงกลางใจอ่ะคนอื่นๆมันสู้คุณไม่ได้นะแม่หมอยืนยันนะทุกคนต้องรับพลังงานดีๆนี้ไปนะมันสู้ไม่ได้แต่ตอนนั้นเขาวางคุณในสถานะแค่เพื่อนเท่านั้นแค่เพื่อนคนหนึ่งหรือพี่น้องหรือบางคนปากไม่ดีลดสถานะคุณเป็นแค่คนรู้จักอ่ะคุณก็เลยบอกว่าโอเคถ้าฉันเป็นแค่คนรู้จักนะ ฉันไม่ต้องการเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนรู้จักของฉันเธอจะเป็นคนที่ฉันไม่รู้จักเลยนะอันนี้คือคุณบอกก็ไม่ต้องเอาล่ะสถานะเธอเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกฉันพอ <laughs> โอเค <laughs> เขาเป็นห้าถ้วยอีกแล้วเพื่อนเขาเสียใจ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปเขารู้สึกว่าเขาเหงาและโดดเดี่ยวมากนะคะเขาเหงามากๆและโดดเดี่ยวมากๆอยากจะได้รับโอกาสตอนนี้เขาเหมือนไม่มีใครอ่ะมันเหมือนคนที่อยู่กับตัวเองแล้วแบบ เวลามีให้กับตัวเองเสมอแหละแบบแต่เวลาเหนื่อยก็จะต้องเหงาอยู่คนเดียวเวลาเลิกงานก็เหงาโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเงี้ยเป็นรักทางไกลได้เหมือนกันเพราะว่ามีพลังแห่งคนที่ข้ามน้ำข้ามทะเลเจอกันเนาะเนี่ยเขารู้สึกห้าถ้วยนะคะเพื่อนๆแล้วยังไง The Fool เขาเคยคิดว่าการที่เขาไม่มีคุณนะเขามีความสุขได้เป็นอิสระเนาะได้ใช้ชีวิตไปยังที่ต่างๆคนของคุณเป็นคนที่แบบ เหมือนคนที่ยังไม่ค่อยแม่หมอพูดตรงๆนะพลังงาน The Fool เหมือนคนที่ยังแบบ ยังไม่มีหลักมีแหล่งเท่าไหร่อ่ะยังไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่เลยเหมือนกับเขาอยากไปเขายังไม่พร้อมแล้วเขาก็อยากสร้างความมั่นคงให้เขาก่อนการที่เขากระทำกับคุณนะอาจจะเป็นเพราะความที่เขาไม่พร้อมก็ได้เนาะแล้วเขาอยากใช้ชีวิตแบบอิสระอยากใช้ชีวิตแบบไม่ไม่ผูกมัดกับใครแต่อยากรักไหมอยากมีความรักแต่ไม่ไม่พร้อมที่จะดูแลใครพลังงานของเขาเป็นแบบเนี้ยเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ไหวนะถ้าเกิดว่ามันมันจะไม่ชัดเจนคือคนเราอะยังไม่พร้อมในเรื่องของฐานะหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังดูแลคุณไม่ได้คุณมัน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 สามารถที่จะคุยกันได้เนอะว่า เราจับมือกันไปด้วยกันได้นะ แล้วก็สร้างความมั่นคงต่างคนต่างสร้าง ให้ตัวเองเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยกันทั้งคู่ได้ แต่คนคนนี้มันไม่ได้คิดอย่างคุณไง ต้องการที่จะแบบมั่นคงก่อนแล้วเมื่อไหร่อะ แล้วพอพอตัวเองยังไม่พร้อม ตัวเองก็เลือกที่จะเป็นอิสระ แล้วก็แบบสันโดษ แล้วก็เปิดใจให้คนนู้นคนนี้ไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายังอยากใช้ชีวิตโสดก่อนอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ตอนนี้ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อยากกลับมาสามถ้วย อยากกลับมาคุย อยากกลับมาอะไรละ โห คนคนนี้แย่เลยเนาะ ทั้งห้าถ้วยเนาะ ว้าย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  <laughs> บอกเขาแย่เขาโกรธ โอ้แม่หมอตกใจทุกทีเลยวะเนี่ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ห้า เขาบอกว่า พอบอกเขาแย่ สภาพจิตใจเขาแย่ เขาโกรธแม่หมออีกแล้วอะเพื่อนๆ ถ้าใครเคยดูนะ จะรู้ว่ามันเป็นแบบมือไปชนไปอะไรเงี้ย ห้าถ้วยกับห้าเหรียญ สภาพจิตใจเขาไม่ดีเลยอะ เขารู้สึกเขาสูญเสีย สูญเสียมากๆ สูญเสียคนที่มีคุณค่า สูญเสียคุณอะ ตอนนี้คุณเป็นพลังงานดีๆอะ แบบมันไม่มีคนที่แบบดูดีเท่าคุณแล้วอะ ในชีวิตของเขาอะ ต่อให้เป็นคนอื่นที่เขาไปเลือกอะ มันไม่ตอบโจทย์หรอกนะ แม่หมอพูดเลยไม่ได้อวยเพื่อนๆนะ ถ้าใครมาดูแรนดอมในวันเนี้ย คือคุณ คุณไปพัฒนาตัวเองให้ดูดีเหอะ คนคนนี้จะเสียดายคุณ พลังงานของความเสียดาย เกิดขึ้นในฝั่งของเขา เหงา ท้อแท้ แล้วพยายามกี่ครั้งกี่หนที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ก็ยังวนลูปเป็น The Fool อยู่ดี ก็ยังเป็นแบบยังไม่พร้อม กี่ปีผ่านไปเขาก็ยังไม่พร้อมเพราะอะไร เพราะว่า mindset ที่เขาคิดอะ เออ มัน มันจะพร้อมเมื่อไหร่ก่อน แล้วคนคนนี้ จะให้คุณแบบรอเขาโดยที่เขาแบบไม่มีความเป็นผู้นำให้กับคุณ หรือไม่ ไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวเนาะ แม่หมอแบบ เราไม่ได้บูลลี่นะ เราอ่านตามพลังงานแล้วรู้สึกแบบนั้นอะ คือจริงๆเขาจะพร้อมก็ได้นะ ถ้าเขาพยายาม อืม เขาจะพร้อมก็ได้อะ แล้วถ้าเกิดว่าก็เข้าใจเนาะว่าเวลาจะสร้างอยากจะมีความพร้อมให้ตัวเองก่อน แต่ว่ามันสามารถที่จะมีคุณได้เว้ย มันสามารถที่จะมีคุณได้อะ แล้วเขาจะทำอะไรไหม เวลาจะหมด แม่หมออ่านแป๊บเดียวนะวันเนี้ย แฮงแมนห้อยหัวอะไร ไอ้นี่ห้อยเก่งจังเลย โอ้ยห้อยหัวคิดมากคิดเยอะ ทำยังไงดี ที่จะให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ จะทำยังไงดีก่อน King of Queen of Queen of Cup คิดถึงมาก อยากรัก อยากบอกรัก อยากบอกรัก ตื่นรู้แล้ว รู้แล้วว่าคิดถึง คิดถึงแค่ไหน คิดถึงจริงๆ แล้วจะทำอะไรไหม ขอใบสุดท้าย กำลังวางแผนทุกคน เจ็ดดาบ วางแผนกลับมาอยู่ แต่ยังไม่รู้ทำยังไง เพราะว่า